ความเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญครับ
เออ คือเราต้องการให้เขามาอยู่กับเราในระนาบเดียวกัน
อย่างศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไปอยู่ที่กรมการปกครองใช่ไหม
ใช่
ขณะศาสนาอื่นเนี่ยอยู่กรมการศาสนา
ทีนี้คือถ้าเขาเป็นศาสนาจริงเนี่ยเขาต้องอยู่กรมการศาสนา
เหมือนกับ
ทำไมไปอยู่
ใช่
ศาสนา
มหาดไทย
มันต้องอยู่ที่
อื่น
อันนี้เป็นโจทย์ที่ย้อนแย้งนะ
เดียวกัน แก้กฎหมายขึ้น
การฮัจญ์ แล้วเขาหัวแหลมมากนะเขาไปขอ ออกพรฮัจญ์ปี59ให้ย้ายจากกิจการฮัจญ์ไปอยู่จากกรมการศาสนาไปอยู่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาไปพ่วงกิจการอิสลามและกิจการฮัจญ์ไปอยู่กรมการปกครองหมดเลยไปอยู่ที่ชั้น4ฮะกรมการปกครอง
ยังไม่แก้พรบรองรับเลยนะครับ
แล้วในเอกสารที่ผมให้ไปเนี่ยฮะจะเห็นเลยว่ามีการใช้งานผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดโดยองค์สำนักอิสลามและกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแล้วพอผู้ว่าปุ๊บใช้ในอำเภอตำบลผู้ใหญ่บ้านหมดเลย ให้ทำให้อิสลามทั้งหมดเลย
โดยอ้างอะไรครับโดยอ้างความสะดวกคล่องตัวใช่ไหม
ผมหาหลักฐานมาให้นะ ตอนแรกๆอ้างเรื่องกิจการฮัจญ์อย่างเดียวแต่ไปมาเอาเรื่องของอิสลามคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับอิสลามทั้งหมดเลย
อากิจการ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ยังไงต้องขอไปศึกษาหน่อยครับเพราะว่าเยอะมากเลยหลายๆเรื่องก็ไม่เคยทราบมาก่อน
ครับ เนี่ย เราก็คัดกรองแล้วก็ศึกษามาถึงก็จะมาเสนอมาพูดคุยกัน
เราเจาะเรื่องนี้โดยเฉพาะเราถึงได้เห็นอะไรเยอะๆ
วิเคราะห์กันมาแล้ว
เพราะว่ามันเป็นงบประมาณของคนทั้งประเทศนะฮะแต่เอาไปให้เขาอย่างเดียวเลยไงมันเหมือนเราโดนดูดเลือดดูดเนื้ออยู่ทุกวันนี้
ใช่ ก็ตอนนี้โควต้าเรียน
ตอนนี้อะไรไหมฮะธนาคารอิสลามโตขึ้นแต่ขณะเดียวกันกรุงไทยกลายเป็นเอกชน
ครับ
ทำไมเป็นงั้น
แล้วธนาคารอิสลามนะฮะเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้เนี่ยไปโปะหนี้เสียเป็นแสนล้านแล้วทุกวันนี้
ขาดทุนทุกปี
ของเดิม
นี่เนี่ย เงินแทนที่
นะฮะแล้วนี่ของใหม่
มาพัฒนาประเทศ
ถ้าเกิดจะกู้เนี่ยถ้าอิสลามเนี่ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันแต่ได้วงเงินตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทแล้วคนที่เป็นคนปล่อยกู้ใครทราบไหมฮะ
โตอิหม่าม
ไม่ใช่นายธนาคารนะฮะ
โตอิหม่ามฮะ
เป็นโต๊ะอิหม่ามที่อยู่ในมัสยิด
แล้วก็เอามัสยิดเนี่ยเป็น
พวกเราคือว่า
เป็นธนาคารเลย
สาขาธนาคาร
เราเข้าไปสอบถามกับเนี่ย
ครับ
จากอิสลามแล้วเนี่ยจากเจ้าที่เขาเลยนะฮะ
เราไปกระทรวงการคลังมาแล้ว
ถึงได้รู้ข้อมูลตรงนี้ว่า
ครับ
ไปหมดแล้วครับไปกระตุ้นหมดแล้ว
กระทรวงการคลังสรรพากรเราไปหมดแล้วฮะ
เราเช็คข้อมูลไปแล้ว
ก็อิหม่ามสามารถกู้เงินได้
เพียงแต่ว่าปัญหามันคือตอนนี้คือภาคประชาชนเขาเราคือแบบว่าอึดอัดมากแล้วทำไมเราเสียเปรียบอย่างนี้ทำไมถูกเอาเปรียบอย่างนี้
ครับ
เราเสียเปรียบทั้งนั้นเรื่องนี้น่ะเรา
ครับ นี่เรา ส่วน
ก็จริงๆต้องขอตัวจริงๆนะครับเดี๋ยวมีงานต่อ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เห็นความสำคัญของพวกเรานะครับ